แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงรัสมุสฮอยลุนแต่ว่ายังแอบไปคุยกับโคโลมูอานี่กองหน้าของแฟรงก์เฟิร์ตและยังไม่พอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเซ็น Johnny Evans อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัญญาระยะสั้นแรชฟอร์ดต้องเรียกว่าด็อกเตอร์มาคัสแรชฟอร์ดต่อสัญญาไปจนถึงปี 2028 ปิดท้ายด้วยการอัปเดตของโอนาน่าตอนนี้กำลังจะบินมาที่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วครับผมมีภาพวิดีโอหลุดออกมาด้วยที่สนามบินเริ่มต้นด้วยข่าวที่รัสมุสฮอยลุนละกันนะฮะเมื่อวานนี้เราได้ทำการรายงานไปแล้วนะครับว่าแมนยูกำลังจะเตรียมยื่นข้อเสนอแต่ข่าวเนี่ยยังไม่แน่ชัดครับว่าจะจริงหรือไม่จริงวันนี้มีการ confirm ยืนยันมาแล้วจากฟาบริซิโอโรมาโน่ฮะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะกำลังจะจัดเตรียมเอกสารยื่น paperwork เพื่อขอยื่นซื้อตัวรัสมุสฮอยลุนจากอตาลันตาที่เขาตั้งค่าตัวไว้70 ล้านยูโรครับผมส่วนเรื่องของสัญญาส่วนตัวนะฮะบรรลุไปแล้วสัญญาส่วนตัวเนี่ยไม่มีปัญหารัสมุสฮอยลุนเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวยงตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของสัญญาค่าเหนื่อยต่อปีต่อสัปดาห์ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนอันนี้บรรลุกันได้แน่นอนครับตอนนี้เหลืออยู่ที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอเป็นอย่างไรอย่างที่เราเคยรายงานไปครับผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยยื่นข้อเสนอไปว่าอาจจะมีนักเตะให้นะอาจจะต้องลดหย่อนค่าตัวกันนิดนึงแต่ว่าอตาลันตาปฏิเสธมาครับว่าไม่เอาขอเงินอย่างเดียว only money นะครับทีนี้ดูจากรายงานข่าวแล้วนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเปิดดีลเปิดโต๊ะเจรจาและยื่นข้อเสนอให้กับอตาลันตาจริงๆ ทีนี้โครงสร้างในการยื่นขอซื้อตัวรัสมุสฮอยลุนมันจะเป็นอย่างไรมันก็ยังไม่แน่ชัดนะครับข่าวที่ออกมาลือๆกันคือน่าจะอยู่ที่60 ล้านยูโรเป็นเงินต้นนะครับแล้วก็บวกกับอีก10 ล้านยูโรเป็น add-on ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ชัวร์นะครับว่าอตาลันตาจะรับข้อเสนอนี้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่เท่าที่ดูจากวิธีการยื่นข้อเสนอแล้วก็เป็นการยื่นข้อเสนอที่มีเหตุผล และมันก็ตรงตามข้อเสนอที่แอตแลนตาต้องการที่70 ล้านก็บวกไปครับ60กับอีก10 ล้านก็เป็น70 ล้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า อตแลนตาจะรับข้อเสนอนี้หรือไม่โปรดติดตามกันต่อไปเชื่อว่าข่าวรัสมุสฮอยลุนอันนี้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆเลยครับผมในขณะเดียวกันครับ The Athletic รายงานมาครับผมว่าในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังจะเจรจาเรื่องขอซื้อตัวรัสมุสฮอยลุนในขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คุยอยู่กับโคโลมัวนี่กองหน้าของแฟรงก์เฟิร์ตครับผมเรื่องราวของโคโลมัวนี่นะยังไม่มีข้อมูล ชัดเจนอัปเดตอะไรมากมายว่าการเจรจามันไปถึงไหน เชื่อว่าน่าจะเป็นการติดต่อนักเตะ first stage ในการเจรจาขั้นตอนแรก ๆ เพื่อแสดงความสนใจว่า สนใจนะ สนใจมาอยู่กับเราไหมค่าเหนื่อยเท่านี้เท่านั้น โอเคไหม แล้วก็อาจจะไปเปิดโต๊ะเจรจาคุยกับแฟรงก์เฟิร์ตอีกหนึ่งที ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าราคาค่าตัวโคโลมัวนี่ในเว็บ Transfer Market หรือเราเรียกว่าตลาดกลางละกัน อยู่ที่ 80 ล้านยูโร ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่มีราคาสูงมาก ๆ เลยทีเดียว ก็ไม่รู้แหละครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเข้าหาดีลโคโลมัวนี่ยังไง โปรดติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ หลายๆ คนวิเคราะห์กันมาว่า เอ๊ะ หรือว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเข้าหา 2 ดีลพร้อมกันเพื่อเอาไปเป็นขั้นตอนการเจรจาต่อรองต่อทีมหรือเปล่า ถ้าอตาลันตาไม่ยอมลดค่าตัวของรัสมุสฮอยลุนที่ 70 ล้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อาจจะปิดโต๊ะแล้วก็หันไปทุ่มเทกับโคโลมัวนี่ทำให้อตาลันตารู้ว่าเขามี option ที่จะเลือกคุยได้ เขาไม่ได้ทุ่มเทไปที่นักเตะคนนี้เต็มที่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นถ้าอตาลันตาต้องการจะขายแล้วอยากได้เงินจริงๆ ก็อาจจะต้องอะลุ่มอล่วยด้วยการลดค่าตัวนิดหนึ่งนะฮะ ในขณะเดียวกันครับแมนยูเปิดโต๊ะเจรจากับโคโลมัวนี่เนี่ยก็เป็นทฤษฎีเดียวกันอาจจะเป็นวิถีการเจรจาว่าเอ๊ะลดค่าตัวได้ไหม ถ้าลดไม่ได้อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอารัสมุสฮอยลุนข่าวกองหน้า 2 คนนี้ติดตามกันต่อไปครับว่าจะไปลงเอยที่ใคร ผมเชื่อว่าน่าจะมันแน่นอนตลาดนักเตะรอบนี้นะฮะทีนี้มีข่าวต้องเรียกได้ว่าช็อกนิดนึงนะฮะเป็นอะไรที่แฟนบอลก็ไม่คิดคาดไม่ถึงเลยนะฮะ Johnny Evans ครับผมเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระยะสั้นเพื่อไปลุย pre-season tour ระยะสั้นนะฮะยังไม่ชัวร์นะครับว่าสั้นแค่ไหนยังไม่มีตัวเลขออกมา แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเป็นการเซ็นระยะสั้นเพื่อให้สามารถใส่ชื่อเข้าไปในทีมลุยทัวร์ pre-season ได้กับแมนยูนะตอนนี้ จากที่มีการรายงานมาเหมือนจะเป็น2เกมนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็น 2 เกมที่เตะอยู่ใน UK หรือเปล่า เพราะว่านัดที่จะเตะที่เอดินเบิร์กที่ประเทศสกอตแลนด์ก็อยู่ไม่ไกลกัน ทีเนี้ยหลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะบินไปที่อเมริกา แต่ไม่รู้ว่า Johnny Evans จะไปหรือเปล่านะฮะแล้วหลังจากเตะอเมริกาเสร็จก็จะกลับมาเตะในโอลด์แทรฟฟอร์ดอีก 1 เกม แล้วก็อีก 1 เกมนอกบ้าน ไม่รู้นะครับว่านี่เป็น 2 เกมตัวนั้นหรือเปล่าที่ Johnny Evans อาจจะมีชื่อส่วนร่วมในทีม pre-season ก็ติดตามกันต่อไปละกันนะครับทุกคน อีกหนึ่งข่าวที่พลาดไม่ได้จริง ๆ เลยนะคุณผู้ชมแรชฟอร์ดต้องเรียกว่าดรมาคัสแรชฟอร์ดต่อสัญญาไปจนถึงปี 2028 เรียบร้อยครับผมมาคัสแรชฟอร์ดต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเรียบร้อย here we go ไม่มีปัญหา มีการรายงานมาครับว่ามีหลายทีมมากเลยนะฮะยื่นข้อเสนอดีๆมาให้กับมาร์คัส แรชฟอร์ดแต่มาร์คัส แรชฟอร์ดปัดทิ้งทุกข้อเสนอขออยู่กับแมนยูต่อไปขอทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้อยู่กับแมนยูเยี่ยมมากครับผมมาร์คัส แรชฟอร์ดนายได้ใจพวกเราแบบ เต็มที่ไปเลย มาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยข่าวของอันเดรโอนาน่าครับผมอย่างที่รายงานกันไปครับอันเดรโอนาน่า here we go แล้วเรียบร้อยแต่แฟนบอลก็ตื่นตัวอยากจะเห็นว่าเอ้ยโอนาน่าจะตรวจสภาพร่างกายเมื่อไหร่จะบินมาเมื่อไหร่อะไรแบบนี้เมื่อกลางดึกของวันที่18ที่ผ่านมานี้นะครับผมฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็รายงานมาครับว่าอันเดรโอนาน่าจะขึ้นเครื่องบินส่วนตัวเวลา 1 ทุ่มตรงของอังกฤษแต่หลังจากนั้นไม่นานโรมาโน่ก็รายงานมาครับว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงกับแผนเล็กน้อยนะครับอันเดรโอนาน่าจะขึ้นเครื่องบินเวลา 4 ทุ่มครึ่งเวลาของอิตาลี นะครับแล้วก็จะทำการตรวจสภาพร่างกายวันรุ่งขึ้นต่อไปนั่นแปลว่า อันเดรโอนาน่าเนี่ยจะถึงที่อังกฤษราวๆเที่ยงคืนตีหนึ่ง เที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งอารมณ์ประมาณนี้ก็เข้าสู่เช้าวันใหม่แล้วซึ่งมันจะเป็นเช้าวันใหม่ของ วันพุธและก็น่าจะเข้าไปตรวจสภาพร่างกายวันพุธวันถัดไปนั่นเอง ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับตีหนึ่งครึ่งไม่น่าจะมีใครไปตรวจสภาพร่างกายเวลานั้นนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามรอกันต่อไปที่สำคัญนะมีภาพและคลิป ออกมาตอนที่อันเดรโอนาน่าอยู่ที่สนามบินที่อิตาลีด้วยครับนี่ครับผม อันเดรโอนาน่าขึ้นรถมาที่สนามบินนะฮะแล้วก็มีแฟนบอล มาขอถ่ายรูป น่าจะมากับ แฟนสาวหรือภรรยา นะฮะนี่แฟนบอลขอถ่ายรูปนะครับผม
Ora ci fai un saluto ai tifosi? Ci fai un saluto ai tifosi? Saluto.
Buona fortuna Manchester.
Contento di questa nuova esperienza?
ก็เป็นคลิปอันเดรโอนาน่านะฮะที่มาถึงสนามบินและก็กำลังจะบินไปที่อังกฤษนะครับผม ตลาดนักเตะรอบนี้ถือว่าเริ่มเข้มข้นเริ่มดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะจบแบบไหนตลาดนักเตะรอบนี้ไม่มีใครทราบโปรดติดตามกันต่อไปเรื่อยๆตลาดนักเตะนะปิดวันที่31สิงหาคมหลังจากที่ฤดูกาลเปิดไปแล้วฤดูกาลเปิดแล้วสามารถซื้อต่อได้นิดนึงนะฮะวันที่31เวลา 5:59 หรือเราตีไปเลยเที่ยงคืน ของวันที่31สิงหาคมนั่นคือวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ ใครที่เพิ่งรู้จักกันอย่าลืมกดติดตามคลิปให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด Follow กดทุกอย่างที่อยู่บนหน้าจอแต่ไม่ต้องกด report ก็พอขอบคุณมากครับผม ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมกดกระดิ่งกดกระดิ่งเวลาผมมาไลฟ์สดมันจะได้แจ้งเตือนอย่าลืมกดกระดิ่งอันแรกด้วยนะทุกคนกดกระดิ่งอันแรกสำคัญมากครับเวลาไลฟ์สดมันจะได้แจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปวิดีโอข่าวล่าสุดมันจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนรับทราบไปพร้อมๆกันอย่าลืมมาเจอกันในไลฟ์สดครับผมบังลีสวดยับสวัสดีครับ